สวัสดีครับ สวัสดีนะนะทุกทุกท่านครับผม นะนะที่เป็นสายล่าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ปืนยิงปลาบางสะพุงครับผมส่งงานนะครับ เป็นหน้าไม้ยิงปลา รางหนึ่งเมตรครับ เป็นชุดมินินะครับผม สล็อตปลายสวยงามนะครับ ปีก roller นะครับ ไม่มีลูกปืนครับ เป็นชุดราคาถูกนะครับนะนะ ท้ายประดูครับผม ประดูติดกระพี้นะครับ สวยงามประมาณนี้นะครับ ความยาวหัวท้ายอยู่ที่เมตรสี่สิบเซนครับผม เมตรสี่สิบครับ ประมาณนี้ครับ ของน้าอดุลนะครับผม น้าอดุลแกสั่งไว้แล้ว มัดจำไว้เรียบร้อย โอนตังเรียบร้อยครับ พรุ่งนี้ตอนเช้านะครับ ผมจะส่งให้นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้ถอดประกอบออกแล้วก็แพ็คของเลยครับผม ประกอบง่ายๆครับ ปีกกว้างห้าสิบเซนเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะยิงเป้าให้ชมครับ ชุดมินิลำนี้ช่วงดึงยางอยู่ที่หกสิบห้าเซนครับ เดี๋ยวยิงเป้าขวดเล็กๆนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นยางก่อนแป๊บนึงครับผม โอเคครับผมขึ้นยางแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็น roller นะครับ ไกมี safe นะครับ ไก safe นกปลด safe มินิจะไม่ได้ยิงไกลเท่าไหร่นะครับ อีกอย่างช่างก็ประคองยิงมือเดียวครับผม ก็ดูแค่วิถีลูกดอกนะครับ ว่าไปตรงหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับ ระยะเจ็ดเมตรครับ ประมาณเจ็ดเมตร อยากได้แรงกว่านี้ก็ เพิ่มยางเอานะครับทำยางตึงๆกว่านี้ก็ได้นะครับ เล็งใส่สติกเกอร์ครับ ช่างเล็งใส่สติกเกอร์ สติกเกอร์ความโตก็อยู่ประมาณ สองนิ้ว นี่ครับแผลเข้านะครับ นี่ ได้เลยนะครับ ความแม่นยำนะครับนะนะ ความโตสติกเกอร์อยู่ที่สองนิ้วนะครับ ระยะเจ็ดเมตร ก็ถือว่าได้ตัวเลยนะครับ แบบนี้ครับ โอเคครับผมผ่านเลยนะครับ ยิงดีครับผม ยิงดีสมราคาเลยนะครับ ใส่ roller แบบนี้นะครับ สองพันสอง สองพันหก ครับผม จบที่ สองพันหก ครับกระบอกนี้ครับ สองพันหก ก็ได้ ปีก roller นะครับ กว้าง ห้าสิบ เซนนะครับ ปีกค้างคาวก็อยู่ที่ สองพันสอง ครับ ใส่ roller เข้าไปก็เพิ่ม สี่ร้อย นะครับ แต่ตัวนี้เพิ่ม สามร้อย เพราะว่าเป็นไม่ได้ใส่ลูกปืนนะครับ roller เป็นชุดมินิเขาทำมาแบบนี้ครับ ไม่เหมือนกับชุดมาตรฐานนะครับ จะเป็น roller ลูกปืนนะครับ แต่ก็ยิงดีเหมือนกันครับผม ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ก็สมราคาเขาแล้วครับผม เป็นไม้ประดู่สวยๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ